เพื่อเป็นกำลังใจในการจัดทำคลิปดีๆให้ท่านได้รับชม ช่วยกดติดตามหรือ Subscribe กดถูกใจ กดแชร์ และกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยขอบคุณครับ
เมื่อวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด ณ คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ รองศาสตราจารย์นายแพทย์นเรนทร์ โชติรสนิรมิต คณบดีคณะแพทยศาสตร์ เป็นประธานในพิธีเปิดแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ประจำปี สองห้าหกแปด โดยมีรองศาสตราจารย์นายแพทย์เอกรัตน์ รัตฤทธิ์บำรุง รองคณบดีด้านการศึกษาก่อนปริญญา รองศาสตราจารย์ดอกเตอร์นายแพทย์อภิชาติ ตันตวรศิลป์ รองคณบดีด้านการศึกษาหลังปริญญา ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ธวัชชัย มั่นอ่ำ รองคณบดีด้านกายภาพและสิ่งแวดล้อม ผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์สุรัตน์ ตันประเวศ ผู้ช่วยคณบดีด้านวิจัย นวัตกรรม และวิเทศสัมพันธ์ ศาสตราจารย์แพทย์หญิงอรินทยา พรหมินทิกุล ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ร่วมกันแถลงข่าวแก่สื่อมวลชน เกี่ยวกับผลงานที่ผ่านมาตลอดปี แล้วตอบคำถามแก่สื่อมวลชนที่มีข้อสงสัย หลังจากเสร็จพิธีแถลงข่าว มีการสังสรรค์ทานอาหารร่วมกัน แล้วมอบของขวัญรางวัลให้แก่สื่อมวลชนเป็นการขอบคุณที่รายงานข่าวให้คณะแพทย์มาตลอดปี
ก็อันดับแรกก็ต้องขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับที่ให้เกียรติมาในงานแถลงข่าว ในช่วงปลายปีของคณะแพทยศาสตร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่เป็นสถาบันการแพทย์ชั้นนำนะครับซึ่งเราพยายามที่จะมุ่งเน้นให้เป็น High Performance Organization แล้วก็จะเป็นโรงเรียนแพทย์แห่งดวงใจเพื่อความยั่งยืนด้านสุขภาวะด้วยนวัตกรรมครับ เรามีภารกิจสำคัญสี่ด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนการสอนนะครับสอนศึกษาแพทย์ งานวิจัยนวัตกรรม บริการต่างๆแล้วก็การคืนสู่สังคมและรักษาสิ่งแวดล้อมของสังคมนี้ เราจะพยายามทำทุกด้านให้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ก็ เนื่องจากว่าบทบาทของสื่อนะครับมีความสำคัญอย่างยิ่งกับคณะแพทยศาสตร์ก็จะได้เป็นการนำเสนอสิ่งที่พวกเราทำให้กับสังคม ทั้งเรื่องที่คณะแพทย์ให้การพัฒนาต่างๆรวมถึงความรู้ที่จะนำสู่ประชาชนในสภาวะวิกฤตต่างๆสิ่งแวดล้อมภัยสุขภาพก็ล้วนแล้วแต่ใช้สื่อมวลชนเหล่านี้ทั้งสิ้นในการดำเนินการไป คณะแพทย์ก็ขอบคุณและซาบซึ้งใจเป็นอย่างยิ่งสำหรับสื่อมวลชน ที่ได้ให้ความกรุณาเราตลอดช่วงเวลาที่ผมบริหารรวมถึงช่วงเวลาของการบริหารในคณบดีทุกสมัย ก็ได้ความกรุณาจากสื่อมวลชนมาโดยตลอดนะครับ วันนี้นอกจากจะเป็นการแถลงข่าวประจำปีแล้วนะครับ เราก็ยังมีกิจกรรมสำคัญเนาะก็คือว่า สื่อมวลชนทำงานหนักนะครับ เราก็อยากดูแลสุขภาพของท่านด้วย เพราะว่า ผมก็ทราบว่าเขาคงไม่ค่อยมีเวลาไปดูแลตัวเอง เอาเป็นว่าสักครบรอบสักหนึ่งปีก็เรียนเชิญมาตรวจสุขภาพสักนิดหนึ่ง นะครับ ก็ทราบว่าทางท่านผู้อำนวยการก็เตรียมการไว้หลายเรื่องนะครับ ทั้งหน่วยงานที่อยู่ภายใต้สังกัดโรงพยาบาลมหาราช หน่วยงานภายใต้สังกัดศูนย์ศรีพัฒน์ศูนย์ความเป็นเลิศ ทั้งสามส่วนบริการสำคัญของเราก็ล้วนแต่มาช่วยเหลือดูแล ทั้งเจาะเลือด ทั้งมีการมาดูบริการตรวจความสมบูรณ์ของเลือดต่างๆนะครับ แล้วก็ แนะนำนะครับเรื่องของการดูแลสุขภาพอีกหลายรายการ ซึ่งท่านคงจะเห็นอยู่ด้านหน้าแล้ว รวมถึงแพทย์แผนไทยของเราซึ่งอยู่ภายใต้ศูนย์ความเป็นเลิศก็นำทีมนวดสวนดอกจากศูนย์การแพทย์แผนไทยและการแพทย์ผสมผสานนะครับ ที่อยู่ในเมือง ในโอทาวของเราเนี่ยเนาะก็มาตั้งบูธด้วย ก็ รวมถึงความรู้เรื่องการปลูกถ่ายอวัยวะนะครับ การบริจาคต่างๆ ก็ทั้งนี้เพื่อสะท้อนความห่วงใยนะครับ ที่พวกเรามีต่อสื่อมวลชน นะครับ ทุกท่านทำงานหนักมาตลอดทั้งปีกลางค่ำกลางคืนบางทีต้องทำข่าว ติดตามข่าวอยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านสุขภาพดีเราก็ดีใจ เพราะว่าท่านก็เป็นพันธมิตรที่ดีสำหรับเราอยู่ตลอดนะครับ สำหรับการแถลงข่าววันนี้เรามีทั้งหมดอยู่ ผู้แถลงข่าวเป็นจำนวนมากนะครับ จะเปลี่ยนแปลงไปจากทุกครั้งที่ผ่านมา เพราะทุกครั้งคณบดีแถลงคนเดียว แถลงคนเดียวแล้วเดี๋ยวจะเบื่อครับ ก็เลยใช้วิธีการว่าเราแถลงแบบเขาเรียกว่าแคปซูลครับ แคปซูลคือคนละสั้นๆ จะเอาหน้าตาหล่อๆมาเดินแถลงให้ดูนะครับ เจ็ดแปดท่านเลยวันนี้ขึ้นลงพุบพับนะฮะ จะมีทั้งท่านรองคณบดีดู ก่อนปริญญา รองคณบดีหลังปริญญา แล้วก็รองคณบดีที่อยู่ด้านกายภาพสิ่งแวดล้อมจะมาสรุปงานสำคัญให้ฟัง แล้วก็รองคณบดีด้านนวัตกรรม โดยมีอาจารย์สุรัตน์ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ ก็มานำเสนอ ท่านผอ.ก็มานะครับวันนี้เตรียมตัวอย่างดี ผมเห็นสไลด์แล้วอลังการ นะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์ศรีพัฒน์ก็มาด้วยวันนี้มาด้วยตัวเองนะครับ แล้วก็ท่านผู้อำนวยการศูนย์ความเป็นเลิศนะครับ ทั้งหมดก็นับมัดรวมกันก็น่าจะมาสัก เจ็ดแปด ท่านรวมผมด้วยนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ข้อมูลดีๆนะครับสำหรับผลงานที่ผ่านมา แล้วก็ทิศทางที่จะไปในอนาคตของคณะแพทยศาสตร์ แล้วก็ส่วนบริการที่สำคัญที่อยู่ภายในคณะแพทย์นะครับ ท้ายที่สุดก็หวังว่าการแถลงข่าววันนี้จะช่วยสร้างความเข้าใจที่ชัดเจนต่อการดำเนินงานของคณะแพทย์นะครับ รวมถึงเป็นการเสริมสร้างสุขภาพให้กับสื่อมวลชน และมีความสัมพันธ์อันดีระหว่าง องค์กรของเรานะครับ คือคณะแพทยศาสตร์ที่อยู่คู่คนเชียงใหม่มามากกว่า หกสิบห้า ปี คือเข้าปีที่ หกสิบหก แล้ว แล้วก็ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ให้เกียรติมาร่วมรับฟังการแถลงข่าววันนี้ เดี๋ยวช่วงท้ายก็คงจะมี กิจกรรมร่วมสนุก แล้วก็การอวยพรจากผู้บริหารอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตกล่าวต้อนรับด้วยความยินดียิ่ง และก็ขอเปิดการแถลงข่าวณ บัดนี้นะครับ ขอบคุณครับ ก็มีผู้บริหารทั้งหมด ห้าสิบเจ็ด ท่าน ห้าสิบเจ็ด ท่าน ซึ่งเยอะนะครับ เยอะมาก เพราะว่าเราดูแลคนทั้งองค์กรรวมถึงศูนย์ศิริภาพศูนย์ล้มเลิกด้วยเนี่ย ประมาณเกือบ
งานด้านแพทยศาสตร์ศึกษาด้วยนะครับ อย่างเช่นตัวเอมี่ตัวนี้นะฮะก็เป็นที่สเปน อันนี้ก็ไปที่เป็นเรื่องของการเรื่องของแพทยศาสตร์ศึกษานะฮะก็เป็นพื้นที่น่าภาคภูมิใจของคณะแพทย์เช่นเดียวกันนะครับ การตอบปัญหาวิชาการนะครับก็มีหลากหลายนะฮะก็อันนี้หลายๆท่านอันแรกเนี่ยน่าจะเคยเห็นใช่ไหมฮะ The Bone นะของ by ศิริราชนะครับศาสตร์นะฮะหรือว่าล่าสุดของงาน ซี เอ็ม ยู ไอ เอ็ม ซี นะครับก็คือเป็น International Medical Challenge ซึ่งเป็นการแข่งขันตอบปัญหาวิชาการนานาชาติที่จัดที่เราเนี่ยเราก็ได้อันดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะอันนี้ก็เป็นความภูมิใจของนักศึกษาแพทย์เรานะครับ อื่นๆนะครับผมนำเสนอเรื่องนวัตกรรมนะครับที่เข้ามาดูแลนักศึกษาแพทย์ของเรานะครับ ปี หกแปด เนี่ยเป็น
นะครับปโทปโทปเอกนะครับ ทางทางหน่วยของเราเนี่ยก็ทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ได้มีความมุ่งมั่นครับที่จะสร้างความร่วมมือนะครับ ทางด้านวิชาการหรือ เอ็ม โอ ยู นะครับทั้งในประเทศและต่างประเทศนะครับซึ่ง
ประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะเวลารอแลบจะลดลง เพราะฉะนั้น turn around time ลดลงปุ๊บ และเวลาการรอคอยในการตรวจการรับบริการโรงพยาบาลก็จะลดลงนะคะ เทคโนโลยีต่อไปนี้นะคะที่ท่านได้ดูมาแล้วไม่ว่าจะเป็นหุ่นยนต์ช่วยผ่าตัดนะคะผ่าไปแล้ว เก้าสิบ รายตอนนี้นะคะ เทคโนโลยีของการแก้ไขต่างๆ รักษาโรคหัวใจเทคโนโลยีต่างๆ เราก็ทำไปแล้วนะคะ ศูนย์ปลูกถ่ายอวัยวะเมื่อกี้ท่านท่านคณบดีได้กล่าวไปแล้วว่า แพทย์ทีมแพทย์ที่ผ่าตัดปลูกถ่ายตับได้ใช้ skill ที่เขามีนะคะทำให้การที่น้องคนหนึ่งต้องใจจะดูแลพี่โดยการที่จะให้ตับกับพี่เนี่ยประสบความสำเร็จทั้งสองท่านเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดี เราทำอะไรบ้างเราทำผ่าตัดไตตับตับอ่อน ต่อไปเรากำลังเตรียมทีมนะคะในปี หกเก้า นี้ว่าเราจะมีการปรับผ่าตัดปลูกถ่ายหัวใจให้คนไข้นะคะ เรามีการวิเคราะห์เส้นทางคน
ศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ท่านนับถือ ตลอดทั้งพระพุทธพิงนคราภิมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ และ พระพุทธหริภุญชัยสุภมงคล ซึ่งเป็นพระพุทธรูปประจำ เขต พื้นที่ลำพูน ซึ่งคณะแพทย์เราก็ เตรียมไปเปิดศูนย์ที่นั่นด้วยนะ จงดลบันดาลให้ท่าน ผู้บริหารบุคลากรของคณะแพทยศาสตร์ รวมถึงสื่อมวลชนทุกท่าน จงขอบคุณครับ
ของคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ด้วยนะคะ ช่วงเช้าน้องต้าคะเราส่งมอบสุขภาพดีให้กับพี่น้องสื่อมวลชนแล้วนะคะ
ครับ
เดี๋ยวช่วงท้ายเราจะได้ส่งมอบของรางวัลให้กับผู้โชคดีด้วยนะคะ
ใช่แล้วนะครับ ในโอกาสนี้ครับเรียนเชิญพี่ๆพร้อมกับบุคลากร ส่วนดอกของเราทุกๆท่านนะครับได้ ร่วมในการแถลงข่าวการดำเนินงานที่สำคัญของทางคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับและก้าวต่อไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ
ในปีหน้าต้องบอกว่ามีหลายส่วนงานนะคะที่เราจะได้มีการปรับเปลี่ยนแล้วก็พัฒนาให้ดีขึ้นเพื่อการให้บริการกับ
ของเรานะครับ
ได้รับรางวัลใหญ่ด้วยนะคะ
ครับผม ลืมถามเลยครับมีพี่ๆคน
นี้ของเราที่ลงข่าวให้บ่อยเหมือนกันนะคะ
อ่าครับผมทุกๆท่านเนาะยินดีด้วยนะคร
ยินัดีด้วยค่ะเอามาแค่เตาก็พอเนาะ
บ ยินดีด้วยครับเปิดเพื่อทำให้อากาศสะอาดในบ้านนะครับอ่าอ่าแสดงว่าไอ้คนโสด
ต้องค่ะ ใช่แล้ว มอบโดย เปิดมีแล้วแฟนเปิดมาอยู่
อ๋อ แต่ว่าเอาเก็บเสียงในหัวไว้
ยินดีด้วยนะคะ
ยินดีด้วยทำข่าวทำข่าวทำข่าว
เผื่อไปต่างจังหวัด
ทางคณบดีนะคร
ยินดีด้วัยนะคะ
บ เย่นี่ ไอ้เจี๊ยบตื่นเต้นนะครับ
เพราะว่ามาต่อไปเป็นคิวของพี่เจี๊ยบแล้วค่ะ
พี่เจี๊ยบครับ
เช่น
เป็นเอ่อ ไหมเกรดดีนะครับว่ามันจะเปิงไม่เปิงนะครับ
เครื่องชงกาแฟนะคะ
เดี๋ยวเชิญอาจารย์มอบโชคต่อนะครับยังยังเหลือ ไม่เป็นไรถือว่านี่
ยินดีด้วยค่ะ
รางวัลต่อไปนะครับเป็นเตาอเนกประสงค์ เตาไฟฟ้า
เตาไฟฟ้าตัวจะไปอุ้มไปเรื่อย
เตาอเนกประสงค์อาจจะเป็นเตาแก๊สก็ได้ใช่เย่ ต่อไปครับ
ยินดีด้วยนะคะ
นางโชว์เป็นอะไรดีครับ ยังไม่หมดนะครับมาเรื่อยๆนะครับผมอเนกประสงค์จากอาจารย์แนนนี่
โอ้โห
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ
นี่
ต่อไปเป็น เป็นหม้อเป็น
หม้อ เล็กน้อยลงมาบ้าง
เรือทรงสูง
ที่ ไม่ได้รางวัลอย่าง
ได้กระเป๋าถือว่าดีถือว่าเป็นเคล็ด
อ่ะ รางวัลต่อไปค่ะ
นิวส์ทั่วไทยค่ะ คุณนภาพรขัตติยะพิบูล
รางวัลสุดท้ายและอีกหลากหลายเมนูที่อยู่หน้าหน้าแดงหมดเลย
รางวัลค่ะ รายการเราอาจจะไปเปิดตอนไหนไม่ได้ท่านนะ
นี่
แต่กาแฟไปซื้อเองนะพี่เมย์นะให้แต่เพื่อน
โอเวฟ
อุ่นวันนี้สุกเมื่อไหร่นะ
สุกวันนี้นะคะอาจารย์วีคะ
สวัสดีครับอาจารย์ถ้าไม่สุกแปลว่าไม่ได้เสียบปลั๊ก
แสดงว่าไม่ได้ให้ปลั๊กไป
อ๋อ
อ่า
Tiger News ที วี ครับ
ไทย
ใช่นี่เออรางวัลเล็กๆน้อยๆจากทางคณะแพทย์นะครับพี่ๆ
ค่ะ
ทุกท่านนะครับสำหรับการร่วมรับฟังการแถลงข่าววันนี้ เรื่องอวยพรผมก็ได้อวยพรไปแล้วอย่างไรก็ตามนะครับก็ขอให้มีความสุขมากๆกับปาร์ตี้หลังจากการแถลงข่าวได้มีอาหารรับประทานแล้วก็ขอบคุณทีมงานที่เตรียมงานทุกคนนะครับทีมสื่อสารองค์กรงานบริหารทั่วไปหัวหน้าฝ่ายหัวหน้างานและท่านบริหารข้างหลังทุกๆท่านด้วยนะครับขอบคุณเป็นอย่างยิ่งแล้วก็ Happy New Year นะคร
ขั
บ
เย
อบคุณค่ะและในโอกาสนี้
้ขอบคุณท่านคุณบดีคร
เรียนเชิญพี่
สนับสนุนงานออกสนามข่าวได้ที่บัญชีที่ปรากฏ ธนาคารกรุงไทยหมายเลข ห้าสี่เจ็ด ศูนย์หกหนึ่ง สี่เก้าสี่แปด